เป็นกระแสร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ กับทรงใหม่ของ iPhone สิบเจ็ด นะ ผมก็เลยไปคัดสรรเคส iPhone นะครับ ซึ่งทรงคล้ายกับ iPhone สิบเจ็ด นะ แล้วก็สวยมากๆ ดูพรีเมียมสุดๆ เลยนะทุกคน ทุกๆ คนมีความเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์มาบอกกันนะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าถ้า iPhone สิบเจ็ด นะครับมาทรงเนี้ยมันจะดูสวยมากๆเลยทุกคนดูสิ ผมว่าถ้ามาทรงเนี้ยสวยนะสำหรับผมนะ เคสตัวนี้นะครับใส่ได้ตั้งแต่ iPhone สิบเอ็ด จนถึง iPhone สิบหก เลยนะ ผมแปะตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับผมถ้าใครชอบก็ไปกดไปช็อปกันเลยนะ ไปเลือกสีที่ตัวเองชอบกันเลย ดีไซน์ของตัวเคสนั้นผมว่าสวยมากๆเลยนะทุกคนนะ ดูด้านข้างสิครับ แล้วก็เคสตัวเนี้ยเห็นโลโก้ของ Apple ชัดเจนเลยนะทุกคน ด้านในตัวเคสนั้นก็มียางรองรับด้วยนะทุกคนเนาะแต่ว่าเคสตัวนี้นะครับใครที่ใส่กันรอยของเลนส์กล้องนะครับใส่ไม่ได้นะ ติดผมลองทุกอย่างดูละ ถ้าใส่ได้ก็คือมันปิดไม่ลงครับ แต่ก็ตรงเนี้ยต้องแกะกันรอยเลนส์กล้องออกก่อนนะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าตัวเคสเนี่ยมันมีกระจกกันรอยมาให้อยู่แล้วนะครับให้เราใส่ได้สบายใจไปเลยนะ เคสก็สวยแถมยังมีตัวกันรอยให้อีกต่างหากนะทุกคนเนี่ยเนี่ยอย่างไอตัวโมเดลของผมเนี่ยตัวนี้จะเป็นโมเดลไว้สำหรับขายเคสนะครับ ก็ตัวเนี้ยผมไปติดเลนส์กันรอยมาด้วยนะ เพื่อความสวยในการขายเคส แล้วทีเนี้ยปัญหาก็คือมันจะใส่เคสไม่ได้ครับ
ตัวโมเดลของที่ผมเอามาโชว์เมื่อสักครู่นะครับก็มันจะเท่ากับขนาดของโทรศัพท์จริงๆ หรือว่า iPhone จริงๆ เลยนะ ก็คือเหมือน iPhone ทุกอย่างเลย แล้วก็จะติดกันรอยเลนส์กล้องทุกคน ตัวเคสตัวนี้จะส่งจากจีนนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือจะรอหน่อยนะครับผมผมผมเฮ้ยพูดไม่ชัดจะรอหน่อยนะครับ ก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันครับจะได้รับสินค้า ก็ใจเย็นนิดนึง แต่ว่าคุ้มค่าต่อการสั่งต่อการรอคอยแน่นอนครับ สวยแน่นอน แล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะทุกคนนะ ราคาแค่ร้อยนิดๆเท่านั้นเองทุกคนนะ แต่ก็มันแล้วแต่โปรโมชั่นของทางจุดจุดจุดนะครับ เพราะว่าพูดชื่อก็ไม่ได้เนาะ แต่ว่าแปะลิงก์ขายให้ได้ก็ตลกดีเหมือนกันนะทุกคนนะ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วลองไปหาดูครับ เพราะว่าโปรโมชั่นบางทีอาจจะดูคลิปนี้อยู่อาจจะเป็นอีกราคานึง แต่วันที่คุณผู้ชมไปสั่งซื้ออาจจะมีโปรโมชั่น หรือว่า flash sale ส่วนลดครับผมมันก็จะถูกลงไปอีกนะ สีที่มีให้เลือกนะครับผม สีฟ้า สีขาว สีชมพู สีดำ สีม่วง แล้วก็สีอืมสีทองดีกว่าสีทองออกครีมๆนะ แต่สีเนี่ยผมชอบมากๆเลย ลองไปเลือกสีดูก่อนครับผมว่าชอบสีไหนเนี่ยผมมารีวิวสีให้ดูแบบเต็มตาเลยนะ เพราะว่าบางทีเราไป search ในร้านค้าหรือไปดูในร้านค้าใช่ไหมมันจะเป็นแค่รูปภาพใช่ไหมไม่เห็นสีจริงเนาะแต่ว่าในคลิปเนี่ยก็คือจะพยายามส่องให้ดูหลายๆมุมว่าสีมันสะท้อนแสงเป็นยังไง สีเป็นยังไงบ้างให้ดูสีจริงกันไปเลยนะทุกคนนะ ผมพยายามจะรีวิวสินค้าต่างๆเนาะก็คือผมยอมเสียตังค์ก่อนเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ไว้นะครับกดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับผมก็จะได้ว่าไม่ต้องเสียตังค์ฟรีก็คือเดี๋ยวผมจะนำสินค้าต่างๆอะไรเนี้ยที่เป็นประโยชน์หรือว่าผมซื้อมาเนี่ยผมจะมารีวิวให้ไว้ให้ดูเผื่อเวลาคุณผู้ชมนะครับ search หาจะได้เจอว่าอ่ะมีคนซื้อมาแล้วเดี๋ยวมาดูรีวิวกันก่อนดีกว่า ก่อนจะได้ซื้อก่อนที่เราจะเสียตังค์นะเดี๋ยวผมยอมเสียตังค์ให้ก่อนนะทุกคนนะ ถ้าเป็นสีที่โดนใจของผมนะครับก็จะเป็นสีขาวขาวแล้วก็สี มันจะออกสีทองนะครับ สีทอง สีทองครีมครีมนะประมาณนั้นเลยทุกคนผมชอบสองสีนี้ แต่ที่ใส่บ่อยที่สุดก็คือจะเป็นสีทอง สีทองทองทองครีมครีมเนี่ยทุกคนเพราะมันสวยมาก ลิงก์สั่งซื้ออยู่มุมซ้ายด้านล่างของคลิปนะครับผมตรงมุมซ้าย ถ้าใครไม่เห็นลิงก์ก็คือเดี๋ยวเอ่อกดเข้าคลิปใหม่ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีตรงมุมซ้ายนะครับของคลิปนะไปกดสั่งซื้อหรือว่าถ้ายังไม่สั่งซื้อไปกดดูราคาไปกดดูสีกันก่อนได้นะทุกคนนะ ผมมีคลิปรีวิวอื่น ๆ ต่างๆ ดี ไอ วาย หรือว่าสินค้าต่างๆเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับ ผมทำ playlist ไว้ให้แล้วลองไปดูที่ playlist ได้ หรือว่าเข้าไปดูที่หน้าช่องก็ได้ ว่าชอบคลิปแบบไหนหรือว่ามีคลิปอะไรครับ ผมพยายามรีวิวให้ก่อนดีกว่าเนาะทุกคนนะ subscribe เลยครับ กดติดตามไว้เลย